สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้พาคุณผู้ชมมาชมคอนโดมิเนียมในโครงการ Park เอ็กซ์โซ เกษตรนวมินทร์ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่เขตคันนายาวกรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ติดกับถนนเกษตรนวมินทร์ตัดใหม่ค่ะ ซึ่งห้อมล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยล่ะค่ะ สามารถเดินไปร้านสะดวกซื้อเพียงแค่ หกสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ อยู่ใกล้นะคะกับสปอร์ตมอลล์ Chocolate Ville Tesco Lotus Big C โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ ภายในโครงการค่ะ เขายังถูกออกแบบมาภายใต้แนวความคิดนะคะ คอนโดเทรนด์ใหม่ใส่ใจสุขภาพค่ะ มีพื้นที่นะคะ ส่วนกลางกับพื้นที่สีเขียวเนี่ยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ภายในโครงการมีระบบรักษาความปลอดภัย รปภ.กล้องวงจรปิด เข้าออกผ่านคีย์การ์ด Access นะคะ ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ พื้นที่ส่วนกลางนะคะ ที่มีพื้นที่สีเขียวค่ะ มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีสระว่ายน้ำค่ะ คอยให้บริการลูกบ้าน และภายในโครงการเนี่ย เขายังมีร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ อยู่ภายในโครงการ คอยให้บริการลูกบ้านด้วยล่ะค่ะ และสำหรับภายในโครงการนะคะ จะสวยน่าอยู่แค่ไหน เดี๋ยวตามยิ้มไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ยิ้มอยู่ที่ห้องเลขที่ แปดเก้าทับหนึ่งแปดศูนย์ ค่ะ ห้องนี้นะคะอยู่อาคาร A ชั้น หก ค่ะ ขนาดพื้นที่ภายในห้อง สามสิบสองจุดเจ็ดแปด ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ตามยิ้มมาเลยค่ะ สำหรับภายในบริเวณห้องค่ะคุณผู้ชม มีการ built-in พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ เขามีการแบ่ง space ในแต่ละห้องได้อย่างเป็นสัดส่วนเลยค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาภายในห้องนะคะ โซนแรกจะพบกับบริเวณห้องโถงค่ะ ใช้เป็นห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องรับประทานอาหารได้เลยค่ะ มีโซฟา โต๊ะกลาง ชั้นวางทีวี และโต๊ะรับประทานอาหารขนาดสองที่นั่งค่ะ และสำหรับบริเวณห้องนอนนะคะ มีการกั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ เพราะฉะนั้นจะแยกสัดส่วนบริเวณห้องนอนได้เป็นส่วนตัวเลยค่ะ พร้อมกับนะคะภายในห้องเขามีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีเตียงและฟูกขนาด ห้า ฟุตนะคะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ โต๊ะวางทีวี แล้วก็ชั้นวางของค่ะ พร้อมกับห้องนี้เนี่ยเขามีหน้าต่างบานสไลด์ เปิดรับลมชมวิวธรรมชาติด้านนอกได้ด้วยค่ะ และบริเวณด้านในนะคะ เรามีโซนห้องครัวค่ะ มีกระจกนะคะบานสไลด์ค่ะ ปิดกันกลิ่นเข้าไปภายในบริเวณห้องด้วย โซนครัวนะคะ มีการ built-in นะคะเฟอร์นิเจอร์ เคาน์เตอร์ ซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้าค่ะ ชั้นวางของติดผนังรวมถึงนะคะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้า อย่างตู้เย็นและไมโครเวฟไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ บริเวณครัวค่ะ ยังเชื่อมไปยังระเบียงนะคะ มีประตูบานสไลด์กั้นด้วยค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถใช้พื้นที่ระเบียง เป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้า หรือจะเปิดรับลมชมวิวก็เรียกว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะ ในห้องมีหนึ่งห้องน้ำนะคะ มีห้องอาบน้ำแยกกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกค่ะ และสุขภัณฑ์แบบครบครันเลย
การเดินทางไปยังพาร์คเอ็กโซคอนโด เริ่มต้นที่บริเวณหน้า Chocolate Ville ขับตรงไปบนถนนประเสริฐมนูกิจ สามร้อยห้าสิบ เมตร และเลี้ยวซ้ายเข้าซอยหมู่บ้านปิยพร ยี่สิบเอ็ด เมตร และเลี้ยวซ้ายขับตรงเข้าไปในซอยอีกประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเป็นเจ้าของค่ะ คอนโดมิเนียม อยู่ในแหล่งที่ห้อมล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแบบนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะติดต่อสอบถามมาได้ทั้งสองช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะคอยให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ นอกจากที่นี่แล้วค่ะ เรายังมีทั้งบ้านเดี่ยวและทาวน์โฮมอีกมากมายที่จะพาคุณผู้ชมไปชมกัน อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยค่ะ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ